คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้แอปพลิเคชัน ShopGenix นะคะ เมื่อเราสมัครเข้ามานะคะ เราก็มาที่หน้าแรกนะคะ หน้าแรกจะเจอตำแหน่งเกียรติยศนะคะ เราลองเช็คดูว่าเรามีตำแหน่งหรือยัง หรือว่าเราเป็น user อยู่นะคะ ถ้าเราอัปเกรดแล้วตำแหน่งเราก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้นะคะ สามารถกดบันทึกรูปภาพลงโฟลเดอร์ในโทรศัพท์ของเราได้ด้วยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราสามารถกดติดตาม โอ พี พี นะคะ จะลิงก์ไปที่ Facebook ของบริษัทนะคะ เข้าไปศึกษาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อมาลองมากดตรงที่ตะกร้าดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถมีร้านค้าเป็นของตัวเองได้นะคะ สมัครเข้ามาแล้วยังไม่ได้อัปเกรด แต่กรอกข้อมูลครบ เอกสารครบ ก็สามารถมีหน้าร้านเป็นของตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูนะคะ สีเขียวๆนะคะ สั่งซื้อสินค้าค่ะ เข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะคะ เราก็เราอัปเกรดไปแล้ว เราก็มากดตรงที่สินค้าทั่วไปนะคะ สินค้าทั่วไปตรงนี้นะคะ เราสามารถจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปตรงกรอบสีน้ำเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ ของสินค้านะคะ ก็จะบอกรายละเอียดของสินค้าแต่ละตัวเลยนะคะว่ามีสรรพคุณอะไรบ้างนะคะ ช่วยอะไรเราได้บ้างนะคะ ค่ะ พอเราดูรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องการที่จะแชร์ เราก็กด copy link ตรงนี้ได้เลยนะคะ กดคำว่า copy link นะคะ แล้วก็สามารถนำไปวางที่สื่อต่างๆบนโลกออนไลน์ได้เลยนะคะ เมื่อมีคนสนใจนะคะ เราก็จะได้ค่านายหน้าโปรโมทสินค้าตัวนี้นะคะ เซ็ตละ เก้าสิบเก้า บาท ฟรีๆเลยนะคะ โดยที่ยังไม่ได้อัปเกรดแต่เอกสารครบนะคะ ก็มีให้เลือกหลายรายการเลยนะคะ ลองเลือกดูเราชอบชุดไหน เราอยากขายสินค้าอะไรนะคะ แฟร์มากๆเลยนะคะ แอป ShopGenix เนี่ยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ กลับเข้ามาหน้าเดิมนะคะ ก็เข้ามาที่ร้านค้าค่ะ เมื่อเข้ามาที่ร้านค้าแล้วนะคะ ร้านค้าเนี่ยจะมีจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เบี้ย เช็คเบี้ยประกันรถยนต์นะคะ แล้วก็มีเที่ยวฟารีเวอร์ซับฟารีเวอร์นะคะ สวนสัตว์ ซื้อบัตรครั้งเดียวนะคะ เที่ยวได้ทั้งปีนะคะ กับแอป ShopGenix นะคะ แล้วก็ยังมีร้านค้าที่เข้ามาร่วมเป็นพันธมิตรกับเราอีกมากมายเลยนะคะ ถ้าเราจะซื้ออะไรเราก็กดช้อปปิ้งเข้าไปเลยนะคะ ลองกดเข้าไปตรงที่ Lazada ดูนะคะ กดเข้ามาที่ Lazada นะคะ เราต้องต้องการซื้อสินค้านะคะ เราก็อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะว่าคะแนนเราจะได้เท่าไหร่นะคะ เมื่อเราช็อปนะคะ เท่าไหร่นะคะ เราจะได้เงินคืน จากนั้นนะคะ พออ่านรายละเอียดครบแล้ว เราก็กด continue to app นะคะ เข้ามาถึงหน้านี้นะคะ เราก็ช้อปปิ้งได้ตามสบายเลยค่ะ นะคะ ช้อปปิ้งได้ตามสบายเลยนะคะ สามารถที่จะเก็บปลายทางได้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ เข้ามาตามนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ สามารถเข้ามาที่แอป Shopee ได้นะคะ หรือ หรือจะ ไปที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟโดยตรงเลยตรงนี้ก็ได้กดเข้าไปนะคะ อ่า จะเข้ามาที่ อ่า Lazada เหมือนเดิม อ่า โอเค จากนั้นนะคะ อ่า จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ ก็ง่ายมาก อ่า ทำคลิปไว้แล้วด้วยนะคะ ก็หน้านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปหนึ่งวิธีจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ ทำง่ายๆเลยนะคะ อันนี้เปิดให้ดูก่อน จะจ่ายก็จิ้มเข้าไปตาม เมนูตรงนี้เลย เราจะจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟหรือ อะไรก็ตามนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเรามาดูตรงนี้เลื่อนมาที่สีส้มๆนะคะ จะมีคำว่าคำถามที่พบบ่อยนะคะ แจ้งปัญหา เราสามารถแจ้งปัญหาของเราได้นะคะ แล้วก็คำถามที่พบบ่อย คลิกเข้าไปดูนะคะ จะมีคำตอบให้เราเยอะแยะเลย เราแค่กดเข้าไปนะคะ ตามคำถามที่เราอยากจะรู้นะคะ ดีมากๆเลย ค่ะ แจ้งปัญหาก็แจ้งตรงนี้ได้เลยนะคะ จะลิงก์ไปที่บริษัททันทีนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาดูที่รูปคนตรงนี้นะคะ เมนูนี้ เมนูนี้นะคะ จะโชว์รายได้แต่ละวันของเรานะคะ แล้วก็จะมีลิงก์แนะนำตรงนี้นะคะ ลองจิ้มเข้าไปดูค่ะ จะเจอรหัสของ ของตัวเราเองนะคะ แล้วก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ นำไปแชร์บนสื่อ โซเชียลต่างๆได้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปที่ห้องเรียนรู้ได้อีก ห้องเรียนรู้วิธีสร้างรายได้ก็ จะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะคะ จิ้มเข้าไป ติดต่อแอดมิน เรื่องสินค้านะคะ ติดต่อแอดมินเรื่องทั่วไป แจ้งเรื่องต่างๆได้เลย ขอคำปรึกษาได้ด้วย ค่ะ แล้วก็ มาดูตรง top ห้าสิบนะคะ top ห้าสิบ อ่า วันนี้นะคะ ก็มีคนรับรายได้ไปแล้วนะคะ สาม อันดับแรกเลยนะคะ ต่อวันนะคะ อันนี้คือรายได้ต่อวันนะคะ ต่อวันคนแรกเลยนะคะ แปดหมื่นแปด พันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาท ทุกคนมีรายได้แบบ ต่อวัน นะคะ เยอะมาก เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ แล้วก็จะมีให้ดูทั้งของวันนี้ เดือนนี้ เดือนก่อน ทั้งหมดนะคะ ค่ะ เราก็เข้ามาดูของเพื่อนๆเราได้นะคะ ค่ะ จากนั้นเรามาดูทีมงานของเรานะคะ เช็คทีมงานของเราก็กดไปที่ทีมงานของฉันนะคะ ตรงนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ จะโชว์ทีมงานของเราทั้งหมดที่อยู่ใต้รหัสของเรานะคะ แต่ละตำแหน่งก็สามารถเลือกดูได้ด้วยว่า คนไหนอยู่ตำแหน่งอะไรเราสามารถเช็คได้ก็คือกดเข้าไปเลยค่ะ Founder Founder มีใครบ้าง หก คนลองกด จิ้มเข้าไปตรงที่เลขหกเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ระบบกำลังทำงานนะคะ เร็วไปหน่อย อ่า มาแล้วค่ะ Founder นะคะ Founder มี หก คนไหนลองเช็คดูซิคะว่ามีใครบ้างนะคะ มี พัชระอัมพรนะคะ แล้วก็มีน้องฟ้าใสนะคะ ณัฐสุดา วินัย ทรงพล วันชัยพันธ์นะคะ อันนี้นะคะขึ้นโชว์ให้นะคะ แล้วก็ยังสามารถโชว์ โชว์ทุกตำแหน่งให้เราเลย เราอยากรู้ตำแหน่งอะไรของใครอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ ก็ มาเช็คได้เลยนะคะ ลูกทีมของเรานะคะ ดีมากๆค่ะ จากนั้นมาดูที่ปรึกษานะคะ ที่ปรึกษาของเรานะคะ คือ คือใครนะคะ เราสมัครติดกับใครนะคะ ตรงนี้จะขึ้นโชว์ทันทีนะคะ ค่ะ แล้วก็วิธีเข้า สู่ระบบผ่านเว็บนะคะ ตรงนี้กดเข้าไปนะคะ ตรงนี้เราสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลของเรานะคะ ใส่ข้อมูลของเราให้ครบนะคะ อันนี้โมนี่ก็ใส่ข้อมูลครบแล้วนะคะ ใครที่กรอกข้อมูลครบแล้ว ถ้ามีรายได้ เกิน สามร้อย บาทนะคะ สามารถถอนได้ เดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้กันค่ะ กดที่รูป กดที่รูปภาพของเราก็จะเจอ อ่า รายได้นะคะ อันนี้รายได้ขึ้น เพิ่งจะขึ้นนะคะ แต่ก็เพิ่งจะถอนไปนะคะ เช็คได้จากตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูหน้าแรกนะคะ กดมาที่หน้าแรกก็ จะเจอตรงนี้ ก็จะเป็นรหัสสมาชิกของเรานะคะ อ่า แล้วถ้าเราอยากจะอัปโหลดเอกสารก็กดเข้าไปเลย แก้ไขข้อมูลส่วนตัว ลองคลิกเข้าไปดูเลยค่ะ ก็ ถ้าเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็หรือว่าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็กด บันทึกนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับ กลับมาที่หน้าหลักนะคะ หน้าหลักของเราตรงนี้ค่ะ รูปบ้านนะคะ เพียงเท่านี้เองค่ะ วิธีใช้แอป ShopGenix นะคะ แล้วก็ยังจะมีคลิปอีก อในการใช้แอปพลิเคชันนี้อีก หลายๆอย่างเลยนะคะ เพราะว่าแอปเนี่ยอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ตามให้ทันนะคะ รวยไปด้วยกันค่ะ